คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราเคยไปตะลุยกับ Break in Story ภาคหนึ่งมาแล้วนะฮะ แล้ววันนี้พี่หมีจะไปผจญภัยกับ Break in ภาค สอง นะฮะ Break in Story ภาค สอง นะฮะ ตอนนี้ก็มีอัปเดตนะ เป็น Secret Ending Update นะฮะ อัปเดต out now นะอ่าอาจจะเป็นฉากจบแบบลับๆนะ ไม่รู้ว่าลับๆคืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีขึ้นรถคันนี้เลยดีกว่า ไปเลย ถือกระบองรอเลยนะ <laughs> พร้อมตี <laughs> โอ้แว่นแว่นน้องคนนี้เท่มากเลยอะใหญ่เกินหน้าเกินตาเขานะฮะ เดี๋ยวเรารถออกก่อน ต้องรอคนเต็มด้วยนะ รถถึงจะไป เย้รถไปแล้ว อ่า we lost the car นะฮะ รถพัง <laughs> อ่าแล้วตอนนี้เราต้องย่องไปนะฮะ รถบรรทุกที่พาเรามานั้นพังไปแล้วนะฮะ Being outside make you slow นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอก อุ้ยฝนตก อ่า เราต้องเดินเข้าไปนะฮะ ตามตามพวกพ้องไปนะ มาเร็วเจ้าสองคนนั้น เดินเร็วๆสิ เดินช้าเดี๋ยวก็โดนรับประทานนะฮะ นี่อะไรเนี่ย อะไรวะ อุ้ยโอ้โห มีหิมะตกเหรอ หิมะหรือว่าลูกเห็บวะ อันใหญ่มาก Get indoor นะฮะ ให้เราเข้าไปในประตู น่าจะเป็นบ้านของเรา อุ้ย โอ้ อุ้ย เอ้า <laughs> อ่า ห้ามเดินเหยียบไอตัวสีฟ้าๆนี่นะฮะ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรนะ อ้าวโห นี่อะไรเนี่ย อุ้ย ลิ้นชัก อ่า รื้อลิ้นชักก่อนนะ โอ้ย ไม่เจอเลย อุ้ย ตัง เอ้า เจอตังแล้ว โอ้ เอ้า เฮ้ย ใครปิดไฟวะ ใครปิดไฟวะ กำลังขโมยของเพลินๆเลยนะ ฐานทัพปีศาจลับ โอ้เฮ้ย วันนี้เราอยู่ในฐานทัพของปีศาจลับเหรอเนี่ย อุ้ย มีพ่อครัวกำลังทำพิซซ่าด้วยนะ guard dog หมาเฝ้าบ้าน นี่อะไรเนี่ย เหมือนว่าเราเข้าไปอยู่ในรังโจรหรือยังไงก็ไม่รู้นะ Break in สอง ว้าวอ่ะไปขโมยของต่อ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งปิดไฟนะเว้ย อุ๊ย นี่ไงเจอคุกกี้ ฮะ ฮะ ว้า หมดแล้ว เฮ้ย โอ้โห ถือแฉลงเลยน้อง มีไหม ไม่มีแล้วนะ ได้แอปเปิลมาหนึ่งอัน แล้วก็คุกกี้สองอันนะ Please bottom นะฮะ เฮ้ย ดึงอุ้ย อ้า <laughs> ช่วยพี่หมีด้วยแล้วเออ เออ ดึงดิ ดึงแล้ว <laughs> เฮ้ย ช่วยกันดึงเมื่อขาสั่นแล้ว <laughs> โอ้โธ่ไม่ช่วยพี่หมีดึงเลยอ่ะ <laughs> เออ เออโอ้โห เลือดลดด้วยนะฮะ ดึงตั้งนานหุยตัวอะไรเนี่ย โอ้ Uncle Pet หุยมีข้างบนด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ หุยนี่ไง โอ้มีเป็นแก๊งเลยนะฮะ แก๊งอาชญากรรม หุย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 อะไรอ่ะ กล้องวงจรปิดมันเห็นพี่หมี หุยตรงนู้นมีฟิตเนสด้วย มียิมด้วย มียิม มียิม อุ้ยอุ้ยประตูห้องครัวเปิดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในประตูห้องครัวก่อนนะ อ๋อ มีลิ้นชักให้รื้ออีกแล้วนะ พี่หมีชอบรื้อของ เอาตังค์ นี่ คุกกี้ ว้าว ได้ของกิน หมดแล้ว ไปดีกว่า มีห้องครัวด้วย เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกันดีกว่า ขึ้น โอ้ พี่หมีชอบมากเลย ว้าวอะไรอ๋อ กดคลิกซ้ายนะฮะ เพื่อยกน้ำหนัก ฮึบชึอะฮึบอึบอัพ หนึ่งฮึบเชอะเอ้ย สองไอ้หนักจังเลย สามโอ้โหทำไมยกช้าจังเลยวะ <laughs> ยกให้มันเร็วๆหน่อยดิ โอ้โห แข็ง A broadcast is starting on ที วี อ๋อกำลังจะมีถ่ายทอดสดนะฮะ Evil News คืออะไรอ่ะ โอ้ Breaking news นะฮะ Scary Larry Body Missing นะ Scary Barry หายไปนะฮะ Group of Noobs <laughs> Group of Noobs Breaking <laughs> เอ่อ into orbit นะฮะ uh, we are preparing three wave of backup โอ้ เราจะเจอกับสาม wave นี้นะฮะ อ่า รอบนี้จะมาเป็น wave นะ New leader is Scary Mary โอ้โห เหมือนจะเป็น อ่า Scary ตัวผู้หญิงนะฮะ วิมาแล้วเหรอ wave หนึ่ง is coming get to the middle room ให้เราไปตรงกลางนะฮะ ไปเร็ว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  นี่เจอไม้เบสบอลเลยยืนรอเลยพี่หมีอ่ะโอ้โหพี่หมีเป็นสายบู๊อยู่แล้วนะฮะ ยืนรอคนแรกเลยนี่ไงอย่างเท่โอ้โห มาเลย อันนี้รู้สึกว่าจะมีแต่เด็กๆนั่นเลยเนี่ย <laughs> พี่หมีเล่นเป็นอดาคนเดียวเลยนะ เป็นตัวผู้ใหญ่นะอ๋อมีผู้ใหญ่สองคนนะ มาแล้วเด็กๆ เดี๋ยวพี่หมีจะปกป้องพวกนายเองยาฮู อุ้ยมาแล้ว โอ้โหมาเป็นคันรถแล้วเว้ย ไอ้ยตีมัน ยายตายซะยาย เอ้ยเออนี่ตี <laughs> พี่หมีใกล้ตายแล้วนะ กินก่อนกินก่อนกินก่อน เออกินแอปเปิล กินคุกกี้ กินคุกกี้ โอ้โห เกือบหมด โอ้โหมีร้านค้าด้วย ให้เราซื้อของ เหตุการณ์ใหม่จ่ายสูงขึ้นนะฮะ คนเลววางเงินสดคูณสองโอ้ วันนี้อะไรอ่ะ มีสังเวียนมวยด้วยเหรอวิ่งเงิน ตัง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  ให้เราไปทำอะไรอ่ะ ไปดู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 นะ อุ้ยอ๋อ โอ้โห มาดิ อืมนี่นะ ตายอ่ะ นี่ โอ้โห ได้ตังค์เยอะมากเลย โอ้โห อย่างแจ่มฮะเออนี่ นี่ นี่นะ เออ ตาย ตายซะ อย่า ไฟมันลอย ไอ้พี่หมีจะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวโอ้หน้ามืด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน โดนหวดซะหน้ามืดเลยนะโอ้โหกินรัวๆเลยกินรัวๆกิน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 โอ้ แล้วก็ซื้อใหม่พี่หมีได้ตังค์มาเยอะนะฮะโอ้ได้แอปเปิล คุกกี้ นี่ โอ้ได้คุกกี้อีกแล้วอ้าวอ้าวโห หมดตูด ไปเดี๋ยวเราไปยกน้ำหนักต่อนะเดี๋ยวเราไม่มีแรงตีโอ้โหพี่คนนี้นี่ มุ่งมั่นกับการยกน้ำหนักจริงๆเลยสงสัยแกอยากจะแข็งแรงนะฮะอุ้ย อะไรอ่ะ อู้เวฟสองมาแล้วมาเลยอย่า พร้อมบวก ฮือ อันนี้ยืนรอแบบเท่ๆโอ้โห ระดับพี่หมีไม่เท่ได้ไงนะฮะ เท่ไว้ก่อน ตายเปล่าไม่รู้ ชิหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะฮะ มาเลยอย่าเฮือตีมัน โอ้โหนี่มัน สงครามชัดๆเลยนะฮะนัวฮะนัวบอกเลยว่านัวตีมันเออนั่นแหละแล้วตีเสร็จเราก็เก็บตังค์นะ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ให้หมด ป๊าบ ป๊าบนี่โอ้โห จ้ะ หุย ประสบการณ์ในความกลัว รารี่กำลังดำเนินการอยู่ อะไรอ่ะ เหมือนไฟฟ้าจะตกนะฮะอุ้ย ไฟดับ ใครปิดไฟวะ เดี๋ยว เย้พี่หมีเวลสี่แล้ว ตอนนี้ไฟดับนะฮะ The power has gone out Find the generator นะฮะ outside to turn the power on อ๋อให้เราออกไปข้างนอกอ๋อพอออกมาข้างนอกก็ย่องเลยนะอ๋อนี่ไง <laughs> ให้เรามาปั่นจักรยานเหรอ โอ้ปั่นจักรยานเพื่อเอาพลังงานกลับมานะฮะอ้าวเย้ พอปั่นเสร็จเราก็ย่องกลับบ้านนะฮะอ้าวเว็บสามมาแล้วโอ้โหมาสามคันเลยเว้ยเฮ้ย ยืนรอแบบเท่ๆมันรอมาพร้อมตีเฮ้ยกินก่อนกิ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 นก่อนเอาให้เต็มเลยนะฮะไอ้ อ่ะ ย่า ช่วยโอ้โห เจ้าบอสมาด้วยนะฮะแฉลงคู่ โหนี่ตีมัน นัวบอกเลยว่านัวพี่หมีทรงพลังอยู่แล้วตีมันนี่ ไอ้ยา ยาคุณนักสืบมาด้วยนะเออเรามีคนช่วยด้วยนี่ เอาละหมดเก็บตังค์ <laughs> โอ้ย นี่ลุงพีททวาโดแล้วก็ คุณนักสืบนะฮะ ไปนวลไปนัวมันเออตีมันโหเกือบตายแน่สามคนนี้อุ้ย อ่าโดนเตะกระเด็นเลยนะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน <laughs> งกเว้ย <laughs> มาเลยนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยง้างแล้วง้างแล้ว ย่อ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 ตีมันตีมันตีมันอุ้ยง้างแล้วง้างแล้วหลบหลบเดี๋ยวตายนั่นบอกแล้วให้หลบ นี่นะนี่นะตายนี่ตายแล้วซ้ำซ้ำเดี๋ยวมันลุกซ้ำมันเอ้ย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 ไอ้ยา <laughs> ตายแล้วต้องตายอีกนะไปซื้อของวิมันจะหมดแล้วอ่ะนี่ไงพี่หมีซื้อกระป๋องนะนี่โอ้เป็นน้ำหรอ วิเหมือนนางจะมาแล้วนะฮะอ้าวเฮ้ยปิดหมดเลย อุ้ย สวยแล้วเหมือนว่าเราจะต้องไปเจอกับ แม่นางคนนี้แล้วนะฮะจะบอกแล้วประตูเปิดโอ้ ประตูลับเปิดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ normal ending secret ending นะฮะ โอ้โหมีแต่คนโหวต secret อ่ะ secret ก็ secret นะไปกันเลย ย่า ย่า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  วู้วู้วู้ โอ้นี่ห้องอะไรอ่ะขยะคุยขยะได้ด้วยนะฮะ พี่หมีตังเหลือพี่หมีต้องซื้อของเพิ่มนะ จะได้มีของไปกิน นี่ แอปเปิลด้วยนี่ หมดเลย ตังเหลือศูนย์บาทเลยบ้าเอ้ย อันนี้ซื้อได้ไหมอ่ะ ซื้อไม่ได้นะอุ้ยโอ้โหประตูเปิดแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โทษทีนะ ที่ช้าไปหน่อยโอ้เจอกับอาเจนะฮะ แล้วก็สมุนอีกหกคน อาเจนี่มีแฉลงด้วยมีหัวใจสามดวงโอ้เจบอกฉันจะฆ่าพวกแกพวกแกไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้หรอก <laughs> โอ้โหกลัวขาสั่นเลย <laughs> อ้าว หัวเราะเยาะกูอีก เลย กินก่อน อ้าวทำไมพี่หมีขยับไม่ได้วะ เออกินให้เต็มก่อนไม่มาแล้วอย่า ตีมันนี่ไอ้เหี้ย ตุบตับตุบตับตุบตับเออสมุนแกอ่อนมากเลยนะแม่นาง โดนลุมกระทืบตายไปเลย <laughs> วิโอ้โหมันปล่อยน้ำสีแดงออกมา หุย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 ต้องหลบใช่ไหมอ้าวทำไมน้องคนนู้นไปอยู่นู่นน่ะ เออ ทำไมเขาไปอยู่ตรงโน้นนั่นตายเลยสมหน้า หุยอาเจลงมาแล้ว อาเจมีไขลานอยู่ข้างหลังด้วยตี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 เออเออตีไม่โดนว่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมตีไม่โดน <laughs> หุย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  อาเจแกสวนกลับแล้วนะฮะ อุ้ยโอ้โห เฮ้ยลบลบ ไอ้ โหหมุนติ้วติ้วเลยเต้นระบำ เต้นระบำตุ้งแช่ตุ้งแช่ ไอ้ โอ้โหเกือบหลบไม่ทันหุยโอ้โหมีหนามโผล่มาด้วย รู้สึกว่า skill เจเขาจะแพรวๆมากเลยนะ หุยหุยหุยหมุนแล้วตีมัน เอาเว้ยโดนไปหนึ่งดอกนะฮะหมุนเยอะบอกแล้ว หมุนเยอะเลยอยู่ในอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายเป็นลมนะ <laughs> ปล่อยน้ำอีกแก ว้ายหลบว้าย I like the song เออใช่เออเพลงเพราะดีนะอุ้ยโหมาอันนี้ไม่ได้มาทีเดียวนะมาสองสองด้าน ไปอยู่นะทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ตายหรอกนั่น เราบอกนะอุ้ย ว้าย โอ้อันนี้เริ่มโหดขึ้นนะ มีตรงไหนเปิดอีกไหมเนี่ยลงมาเลยอาเจ๊ โอ้เจ๊แกตัวหนักมากเลยนะฮะกระโดดลงมานี่พื้นสั่นเลยทีเดียว เฮ้ยโอ้โหรอบนี้วิ่งว่ะเฮ้ย Let's dance อ่ะ little faster อ้าวเร็วนิดหน่อยนะอันนี้เพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึง โอ้เร็วจริงว่ะเจ๊โอ้ยไม่ได้กินหรอกอ๋อพี่หมีวิ่งแล้วพี่หมี up skill วิ่งมานะฮะแล้วก็ skill ตีแรงด้วยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห skill แกโหดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวรอมันมึนก่อนนะฮะรออาเจแกหน้ามืดตาลายก่อน <laughs> แล้วจะเข้าไปหวด ออร่อยนั่นวิงเวียนแล้วกระโดดตีนี่ <laughs> โดนผัวเขาให้นะฮะกกหูไปเลย มาดิเจ๊ลงมา เปิดอีกแล้ว เจ๊นี่ชอบเปิดน้ำไล่นะฮะ ทางไหนวะทางนี้อุ้ยหลบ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 อุ้ยทางนี้มาอีก ว้าย ว้ายวิ่งเร็ว <laughs> อุ้ยทางนี้อีก <laughs> เขาวิ่งไปทางนู้นกันน่ะอ๋อ ต้องตามเข้าไปนะฮะคราวนี้เราเจ๊โดดลงมาลอยมาเหลือหัวใจอีกดวงเดียวนะฮะเจ๊แกมีสามชีวิตนะฮะ Time for your final dance นะฮะโอ้ครั้งสุดท้ายการเต้นครั้งสุดท้ายนะฮะโยกซัดมึนเลย <laughs> คนที่จะมึนก่อนอาเจนี่ก็คือเราเนี่ยนะฮะ จอโยกทุนโอ้โหอ้อยเฮ้ยเชฟเฮ้ย โอ้โหไม่ได้กินไม่ได้กินพี่หมีหรอก ตีมากเลย เดี๋ยวรอมึนฮะรอมึนก่อน มึนแล้ว ผัวเอ้า เจ๊กระโดดขึ้นไปอีกแยะขี้โกงนะฮะ half health ใช่หรืออีกครึ่งเดียวเฮ้ยเปิดน้ำ โอ้ หัวเราะเยาะอีกต่างหากนะฮะ คุณไม่สามารถจ่ายเพื่อ respawn ได้อีกต่อไปโชคดีโอ้ตายแล้วตายเลยนะฮะรอบนี้ ซื้อตัวกลับมาไม่ได้โอ้มันคือตัวอะไรเนี่ย โอ้เหมือนจะเป็น Scary ตัวเก่านะฮะ Scary Larry ป่ะเนี่ย หัวเริ่มเลย <laughs> มีวงดนตรีด้วยอุ้ยโหมี skill มี skill นะเราต้องหลบให้ดีไงหนามมันแค่นี้ โธ่ เฮ้ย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 อุ้ยโอ้โห มันไม่ธรรมดานะไอ้ตัวนี้นะฮะเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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  เฮ้ยชับ โอ้ยเพลงมันมากเลยนะฮะ หมดยัง อ๋อ หมดแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ้าว คืออะไรเนี่ย ตายเหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย สบายนะ มีของกินเยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีซิกแซกด้วย ไม่ธรรมดาซะแล้วนะ โอ้โห มีฟ้าผ่า มีซิกแซก โอ้โห เริ่มยาก อุ้ย มูนไลท์เราตายห่าไปแล้ว no ลาก่อนเพื่อนแล้วเราจะคิดถึงนาย ฟ้าผ่าแล้วก็หนาม โอ้โห มันโหดร้ายจริงๆเลย อุ้ย เพื่อนตายไปอีกคนนึง โอ้โห รู้สึกว่าหนามเริ่มถี่แล้วนะฮะว้าย <laughs> อีกคนนึงตายแล้ว เหลือพี่หมีกับน้องปรินเซสสองคนนะฮะ โอ้ อุ้ยมันยากว่ะ ว้าว พี่หมีคือผู้อยู่รอดเฮ้ยลงมาแล้ว เฮ้ย โห โหดนะเนี่ยเจ๊ เดี๋ยวเจอไม้กายสิทธิ์นะฮะ โหดนักใช่ไหม เดี๋ยวรอให้มึนก่อนนะฮะ แล้วจะหวดให้ดังบ๊อบเลยนะ <laughs> รอ รอตีอยู่ มา รอตีอยู่ เจ๊ อุ้ย น้องปรินเซสโดนเข้าไปแล้วหนึ่งดอก อุ้ยพี่หมีก็โดนด้วย เมื่อไหร่มันจะเลิกหมุนสักทีวะเนี่ย รอบนี้หมุนนานจังเลย อุ้ยเกือบโดนเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย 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 คือ เอ้า เดินมาผลักพี่หมีเฉยเลย หัวเราะอีกแยะ หัวเราะอะไรแวะ เอามากายสิทธิ์มาตีมันแล้ว เฮ้ย อือ โอ้ เจ้าสแกรี่แรรี่มาช่วยเรา โอ้ เย้ คุณรอดมาได้ โอ้ย โอ้ อันนี้คือเจ้าสแกรี่แรรี่ โอ้ ทำไมเขามาช่วยเราอ่ะ The next purge is in แปด day นะฮะ โอ้ We need to get the safe house เขาบอกว่าอีก แปด วันนะฮะ The next purge นะฮะ การล้างบางครั้งต่อไปนะฮะ โอ้ เจ้าสแกรี่แรรี่มาช่วยเรานะฮะ แล้วก็จับเจ้า อาเจนี่ขังไว้ในคุก ในภาคหนึ่งนี่เจ้า Scary Larry เขาเป็นคนชั่วนะฮะ มาทำร้ายเราแต่ว่าในภาคสองนี้เขามาช่วยเรานะฮะเขากลับตัวเป็นคนดีนะฮะ สนุกไหมฮะกับ Break in Story สอง นะฮะ พี่หมีชอบมากเลยนะฮะ มันมีความเป็น story ดีนะฮะ มีอะไรให้เราแบบติดตามแล้วก็คิดต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวรออีก แปด วันนะฮะ มันจะมีเพิร์ดใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นกันสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่หมีขอลาไปก่อน ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย